ผู้โดยสารโปรดทราบผู้โดยสารที่ยืนชิดติดขอบชานชาลาที่หนึ่งโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถที่จะเข้าเทียบชานชาลาที่หนึ่งด้วยค่ะ ที่นี่สถานีนาสารที่นี่สถานีนาสารผู้โดยสารที่มีความประสงค์ที่จะลงที่สถานีนาสาร ก่อนที่ท่านจะลงจากขบวนรถตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะ ขบวนรถที่จอดในชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งหกแปด รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกันตังปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ค่ะ ผู้โดยสารโปรดทราบขบวนรถที่จอดในชานชาลาที่หนึ่ง เป็นขบวนรถเร็วกันตังขบวนที่หนึ่งหกแปด รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกันตังปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ค่ะ
ยังวิวอย่างพวกนี้ไม่มีดี
ขบวนรถเที่ยวนี้ที่ออกจากสถานีนาสารมาแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี บ้านนา สุราษฎร์ธานีท่าช้างเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานีนาสารในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบพระคุณผู้โดยสารทุกท่านที่เลือกใช้บริการของการรถไฟในการเดินทางขอบคุณค่ะ